นี่เป็นหนังสยองขวัญนะครับที่อัดแน่นไปด้วยบรรยากาศของความหลอนนะครับผนวกกับการนำมาเรื่องราวของความเชื่อที่ต่างวัฒนธรรมนะครับมาเล่าได้อย่างลงตัวครับ เพียงแต่งานสยองขวัญในหนังเรื่องนี้กลับไปไม่ถึงฝั่งฝันครับ และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับแดนสาปครับ ก็ยินดีต้อนรับครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ ช่องที่จะเน้นไปในการพูดคุยในการรีวิวนะครับเอาเรื่องราวของหนังผีหนังสยองขวัญหนัง horror นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมา คุณเป็นคนชอบดูหนังโดยเฉพาะหนังสยองขวัญเนี่ยครับคุณกับผมคือเพื่อนกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยครับผมก่อนจะเข้ารีวิวครับพูดกันถึงหนังที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อต่างวัฒนธรรมเนี่ยครับที่เราเห็นกันเลยก็คือบรรดาหนังไล่ผีของของต่างประเทศทั้งหลายนะครับของทางฝั่งฮอลลีวูดที่เราดูกันมาหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน การเล่าเรื่องความเชื่อที่แตกต่างออกไปจากจากพื้นเพของเราจากพื้นถิ่นของเราไอ้นั่นเราเห็นกันจนคุ้นชินตาแล้วครับแล้วเร็วๆนี้ครับงานทางฝั่งพวกหนังสยองขวัญของอินโดนีเซียมาเลเซียอะไรอย่างนี้ก็เริ่มมาตีตลาดบ้านเราแล้วก็มีหลายต่อหลายเรื่องเลยที่ทำออกมาได้ดีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของของการเล่าเรื่องต่างๆความเชื่อต่างวัฒนธรรมเหมือนกันครับเอาหรืออย่างหนังไทยเองที่ที่พูดกันตามตรงว่าหนังสยองขวัญของของไทยเนี่ยครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มามาพักใหญ่ๆแล้วครับเราเราก็จะวนเวียนอยู่กับผีนิยายพื้นบ้านปอบกระสือ เรื่องของผีผีแค้นอะไรอะไรประมาณนี้ผีชุดขาววนเวียนวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ครับจนกระทั่งครับปีที่แล้วปลายปีที่แล้วมีหนังเรื่องหนึ่งครับหยิบเอาความเชื่อของทางฝั่ง คนไทยมุสลิมครับมาเล่าเรื่อง ในรูปแบบของงานสยองขวัญนั่นคือเรื่องของแขกซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มในด้านงานสยองขวัญนะครับ ใครเคยดูแล้วเนี่ยครับเอาหรือผมก็เคยทำมารีวิวไว้แล้วในช่องนี้ด้วยครับลองไปกดติดตามดูได้ฮะจากของแขกที่ปูทางไว้ครับมาสู่แดนสาปครับเอาเรื่องราวของมิตรและเมย์ คู่พ่อลูกชาวไทยพุทธเนี่ยแหละครับที่ต้องมาอาศัยอยู่บ้านใหม่ซึ่งอยู่ในชุมชนของชุมชนอิสลามเป็นชุมชนของคนมุสลิมนะครับ และเขาเนี่ยครับก็จะต้องปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่กับเพื่อนบ้านใหม่รวมถึงครับบ้านหลังนี้กลับมีสิ่งแปลกประหลาดที่ถูกเรียกว่าคำสาปซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยฮะนี่เป็นการชนกันซึ่งซึ่งหน้าระหว่างความเชื่อของของสองศาสนาซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเคยเห็นสื่อใหญ่หยิบมาพูดถึงกันตรงตรงตรงไปตรงมาเหมือนที่เรื่องนี้ทำไหมหรือประเด็นนี้ครับถูก หยิบยกไปพูดถึงในสื่อที่เป็นสื่อมีเดียใหญ่บ้างไหมอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผู้กำกับพยายามถ่ายทอดในเรื่องของการ discuss กันระหว่างความเชื่อของชาวไทยพุทธของชาวไทยมุสลิมความเชื่อแบบนั้นความเชื่อแบบนี้นำมาประสานรวมกัน สำหรับเรื่องนี้ถือว่ามีความพยายามนำเสนอได้ดีพอสมควรเลยครับ ในช่วงแรกครับหนังมีการดำเนินเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างช้าเพื่อให้เราเนี่ยครับซึมซับไปกับตัวละคร ความสัมพันธ์ตัวละครพ่อลูกนะครับรวมถึงอพอมาถึงบ้านหลังนี้ก็จะยิ่งเนิบช้าเข้าไปใหญ่ ราวกับว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยครับซึมซับบรรยากาศทั้งหลายทั้งแหล่ในบ้านหลังนี้ให้เต็มที่ไปเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมขอนอกเรื่องแป๊บนึง ซึ่งอาผมจะพูดถึงตัวบ้านเนี่ยครับที่เป็น setting หลักของของหนังเรื่องนี้ครับ บ้านหลังนี้ครับถ้าใครคุ้นตากันดีเนี่ยฮะหนังเรื่องนี้ถูกใช้เป็น location หลักในหนังไทยมาถึงสามเรื่องแล้วภายในปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ไล่กันมาตั้งแต่เรื่องหม่อมนะครับมาอนงครับแล้วก็มาถึงแดนสาปซึ่ง ผมบอกตรงๆว่า มันทำให้ลดทอนความความความอินไม่ได้พอสมควรในช่วงแรกนะครับเพราะเพราะผมเนี่ยก็จะไปจำภาพแบบ เวลาในหนังหนังเรื่องนี้เรื่องแดนสาปเนี่ยอ่ะมีเสียงอะไรวิ่งตึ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 งบนบนบ้านตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยสมองผมก็จะจะรันไปเองว่าแบบเฮ้ยนั่นไงอนงอะไรประมาณนี้ครับคือมันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในช่วงแรกที่จะแบบโอเคตัดตัดไอ้ภาพจำเก่าๆทิ้งไปก่อนแล้วให้บ้านหลังนี้ครับมันคือบ้านที่กำลังเล่าเรื่องให้เราฟังจริงๆซึ่งก็ใช้ระยะเวลาพักหนึ่งเลยทีเดียวครับกลับมาที่รีวิวแดนสาปของเรากันดีกว่าครับไอ้ตรงนี้ครับ ช่วงแรกสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยช่วงแรกคือหนังพยายามขับเค้นบรรยากาศได้เป็นอย่างดีครับ มีทั้งบรรยากาศหลอนๆที่ที่ผมรู้สึกขนขนลุก อยู่เหมือนกันเช่นเช่นอ่าถ้าใครไปดูมาแล้วนะครับมันจะมีฉากเล็กๆฉากหนึ่งตอนต้นเรื่องเลยครับ ที่คุณอนันดาเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าได้ยินเสียงได้ยินเสียงละหมาดแล้วก็เหมือนลงไปชั้นล่างเพื่อไปหาน้ำกินอะไรกินแล้วก็เหมือนได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องขี้หัวเราะกันคิกคิกคักคักอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดินไปดูที่หน้าต่างเราจะเห็นว่าเราจะเห็นเป็นเด็กใส่ฮิญาบครับเป็นเป็นเป็นชาวมุสลิมเด็ก วิ่งผ่านหน้าบ้านจับกลุ่มกันสี่ห้าคนวิ่งผ่านหน้าบ้านไปแล้วเราจะเห็นตรงนี้ไม่ชัดเราจะเห็นแบบลางๆเห็นแบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมพูดถึงผมยังขนลุกอยู่เลยฉากเนี้ยฉากเนี้ยทำดีมากจริงๆแล้วพอหนังเรื่องนี้ครับมันเนิบในช่วงแรกแล้วก็ช่วงกลางก็ยังไม่ไปไหนเนื้อเรื่องยังไม่เดินยังมีแต่ฉาก อะไรที่ถูกใส่เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่ามันมีซีนที่ไม่จำเป็นค่อนข้างที่จะเยอะในหนังเรื่องนี้ครับทั้งๆที่มันควรจะทำให้กระชับได้มากกว่านี้ดันเข้าไป ลงลึกแจงรายละเอียดในทุกๆซีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราควรจะโฟกัสประเด็นไหนหนังต้องการให้เราพุ่งเป้าไปประเด็นไหนอันนี้ก็จะเล่าอันนี้ก็จะเล่าอันนี้ก็จะเล่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันน่าจะกระชับได้มากกว่านี้จากจำนวนเวลาทั้งหมดของหนังนะครับในขณะที่งานสยองขวัญในหนังเรื่องนี้ครับเอาง่ายๆเลยถ้าคุณเป็นคนที่กลัวผีฉันกลัวผีมากจะต้องแบบปิดตาดูหนังผีทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ คุณสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้เต็มสองตาเลยฮะเพราะว่า ผีในเรื่องนี้ออกมาแบบนิดเดียวแบบนิดแบบนิดเดียวจริงๆครับคือถ้า ตีหนังเรื่องนึงมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนังเรื่องที่จะมีผีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็จะโผล่มาแบบไม่ไม่ไม่ได้เห็นชัดๆครับ ก็จะโผล่มาแวบไปวูบมาเป็นเงาบ้าง เป็นควันบ้าง อะไรประมาณนี้ครับ แล้ว จุดที่ผมมองว่ามันลดทอนทำให้ทำให้มันลดทอนความน่ากลัวของหนังเรื่องนี้ไปไปเยอะเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของ ซี จี ฮะ ซี จี เรื่องนี้ก็คือการใช้ ซี จี เพื่อสร้างงานสยองขวัญ เช่น ซี จี เงา ซี จี กลุ่มควัน ซี จี ผี ซี จี อะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งพูดตามตรงครับ ผมต้องขออนุญาตพูดว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลยครับในหนังเรื่องนี้ กลับกันครับ ตรงจุดนี้แหละฮะ ที่ที่ทำให้มันด้อยด้อยความสยองขวัญแบบลดทอนความสยองขวัญลงไปซะอีกครับ แต่งานสยองขวัญดีๆในเรื่องนี้ที่ที่น่าจดจำที่สุดมันก็พอมีบ้างครับอ่ะผมชอบอยู่ฉากหนึ่งที่มันจะเป็นอ่าเกี่ยวกับการเล่นเสียงนะครับ งานสยองขวัญที่เล่นด้วยเสียงและเสียงใดก็ตามที่มันเป็นเสียงเอกลักษณ์เนี่ยครับ มันยังจะทำงานได้ดีกับผู้ชมเสมอจริงๆครับ ถ้าสมมติว่าใครไปดูมาแล้วเนี่ย น่าจะพอเดาออกว่าฉากที่ผมชอบนั้นนะครับ คือฉากไหน หลังจากปูเรื่องราวมานานแล้วมายาวแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าผมให้โอกาสหนังว่า โอเค มา โอเค ผมรับข้อมูลได้อยู่มาจะเอาอะไรมาเล่า แล้วอะไรอย่างนี้ อ่ะผมผมให้เวลาคุณเต็มที่เลย คุณอยากจะปูอะไร อยากจะมีอะไร ผมให้โอกาสคุณเต็มที่เลย แต่พอเข้าถึงจุดไคลแม็กซ์จริงๆนะครับ มันไม่ได้ Impact อะไรขนาดนั้นเลยฮะ มันไม่ได้มี Impact ที่สมการปูเนื้อเรื่องยืดยาวมาทั้งเรื่องเลยครับ แล้วก็ปมหลักปมสำคัญที่มันเป็น Key Point ในเรื่องคำสาปของของของพื้นที่เนี้ยของบ้านหลังเนี้ยครับ มันก็เป็นพล็อตที่ดูออกจะจะละครไทยไปไปสักนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าในขณะที่การงานไคลแม็กซ์งานไล่ผีในตอนจบครับ ก็ธรรมดามากๆ เราจะเห็นฉากไล่ผีที่เจ๋งกว่านี้อีกอีกอีกในหลาย ๆ เรื่องเลยครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจืดชืด แล้วก็ จบไป ง่ายๆซะอย่างนั้น ผมก็รู้สึกน่าเสียดายที่ว่าหยิบเอาเรื่องประเด็นความเชื่อ อ่าเรื่องชาวมุสลิมมาเล่าเรื่องอะไรมาเล่าแล้วครับ แต่ว่า อ่ากลับกลับไปไม่ถึงจุดจุดนั้นที่สามารถทำให้มันแบบ Impact กับคนดูได้อะฮะซึ่งถ้าเอาพูดตรงๆนะครับ ถ้าวัดกันเรื่องงานสยองขวัญแบบเพียวๆเลยเนี่ยครับ เรื่องก่อนหน้านี้อย่างของแขกครับ มันทำได้ดีกว่าเรื่องนี้แบบโอ้โหผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ประเด็นความสัมพันธ์ตัวละครที่ถูกถ่ายทอดออกมาในหนังเรื่องนี้ครับ มันเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของพ่อลูก ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงครับ ประเด็นนี้ครับเราจะเห็นกันเกร่อมาก เราจะเห็นกันในหนัง ไม่ต้องหนังสยองขวัญก็ได้ครับ เราจะเห็นกันตามหนังทั่วไปนี่แหละ อ่ามันต้องมี พ่อที่ชีวิตแบบแม่งเสงเครงนะครับ แม่งเมียตาย แม่งเราต้องไปติดเหล้าติดเอี้ยอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้แล้วกับลูกสาวที่ตอนแรกก็จะหัวแข็งแบบไม่ชอบที่พ่อเป็นอย่างนี้ไม่ฟังพ่อเลย แล้วก็ต้องมาเจอเรื่องราวในหนัง สามารถทำให้พ่อกับลูกปรับความเข้าใจอะไรกันได้ ประมาณนี้ครับเราเห็นกันมาเยอะมาก ซึ่ง ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันก็เหมือนกับการหยิบไอ้ไอ้ไอ้เรื่องราวเหล่านั้นมา แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มี impact อะไรที่ทำให้ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ของตัวละครได้ได้ได้ดีขนาดนั้นได้มากขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่า part ดราม่า อ่านอกจาก part สยองขวัญเนี่ยครับมันก็ยังไม่ไม่สุดแล้วอะครับ part ดราม่าก็ยังไปไม่สุดอีก ส่วนจุดที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ครับนั่นก็คือการอธิบาย เรื่องราวความเชื่อของชาวไทยมุสลิมในหนังเรื่องนี้ครับมีการถ่ายทอดออกมาได้ดี มีการเล่าอย่างเป็น step ว่าแบบโอเคทำอันนี้คืออะไรเรียกว่าอะไรมันมีความเชื่อยังไงเกิด อันนี้เพราะอะไรคนมุสลิมเขาเชื่ออะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้มันมันค่อนข้างเคลียร์ครับค่อนข้างแบบไม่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 คาใจอ่ะค่อนข้างที่แบบโอเคมันเปิดโลกให้กับคนดูที่รู้สึกว่าอยากสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรบ้าง แล้วก็การเล่าเรื่องเกี่ยวกับชุมชนชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมที่จะต้องมาอยู่รวมกัน พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างชาว ชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพกับ ชาวไทยมุสลิมที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีแย่ๆหย่อนๆ เข้ามาบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมชอบที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยครับการเล่าเรื่องความเชื่อพหุวัฒนธรรมอะไรต่างๆมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ smooth ในการเล่าเรื่องนี้มากๆครับรวมถึงการเอาความเชื่อต่างวัฒนธรรมอย่างไทยพุทธชาวไทยมุสลิม เข้ามาพูดคุยกันอย่างอ่าพูดผมใช้คำว่าอาจจะโต้แย้งกันโดยตรงแบบเข้ามาชนกันโดยตรงมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือในเรื่องราวของพื้นที่เนี้ยอ่าพื้นที่ในเรื่องนี้ที่โดนสาปเนี่ยครับมันโดนคำสาปแขกเว้ย คนที่สาปอ่ะมันเป็นแขกมันเป็นชาวมุสลิม แล้วก็สาปพื้นที่พื้นแห่งนี้ไว้ สิ่งที่ตัวเอกทำก็คือ ตัวเองเป็นชาวไทยพุทธนะครับก็เลยเอาเอาพระมาสวด ขึ้นบ้านใหม่เอาพระมาสวดลงศาลพระภูมิ อะไรประมาณนี้แล้วมันก็ยิ่งทำให้อีกอีกคำสาปนั้นรุนแรงขึ้นการให้พระมาสวดไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีซีนที่ น้องเจนนิสเนี่ยครับไปคุยกับพระว่าแบบเอ้ยแล้วอย่างนี้มันต้องทำยังไงแล้วแล้วผมชอบประโยคที่พระเขาตอบกลับมาว่า นี่มันเหนือขอบเขต ไอ้เขาเรียกว่าปริมณฑลด้านจิตวิญญาณของอาตมานะมันอยู่คนละ system อะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็เคลียร์ได้ดีเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของสองความเชื่อนี้ครับใน part งานแสดงครับทางฝั่งคุณอนันดานี่เขามีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วครับแต่ที่เซอร์ไพรส์จริงๆในหนังเรื่องนี้สำหรับผมนั่นก็คือบทของบังฮีมครับที่รับบทโดยคุณบลอนปาราเล่นั่นเองครับคือบทเนี้ยผมพูดเลยว่า แม่งมันมันโคตรเท่เลยในหนังเรื่องนี้นะด้วยความ look แกด้วยอะไรด้วยด้วยมาด ด้วยอะไรด้วยแหละครับในในในเรื่องนี้ทำปั้นตัวละครนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีจริงๆซึ่งขนาดหนังเรื่องนี้บทไม่ได้ค่อยส่งมากด้วยแกยังเท่ขนาดนี้ครับแล้วหนังเรื่องนี้ในช่วงท้ายมีการปูเรื่องราวหรือเกริ่นเรื่องราวซึ่งจะมีภาคต่อไหมอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้ามีอัปเดตผมจะลองมาอาจจะรีบมาอัปเดตนะฮะแต่สำหรับ แค่เนี้ยแค่แค่แค่ภาคเนี้ยบทไม่ได้ส่งมากแกมันก็เท่อยู่แล้วอ่ะคือถ้าสร้างภาคต่อจริงๆแล้วมีบทส่งอย่างจริงๆผมว่ามันจะเท่กว่านี้ขนาดไหนครับโดยรวมครับความรู้สึกของผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะผิดฟอร์มไปสักนิดนึงเพราะว่าผมได้ไปตั้งความคาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะด้วยละกันนะครับเอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ครับแดนสาปคะแนนอยู่ที่หกเต็มสิบคะแนนสำหรับผมครับสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วครับมีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นไปหรืออยากเพิ่มเติมประเด็นไหนเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับในช่องหนังหยองโปรเจกต์ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับถ้าคุณชอบหนังสยองขวัญหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับโอเคครับแล้วเรื่องต่อไปเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรรอชมได้ครับ